สวัสดีค่ะคุณคะคลิปนี้มันจะเป็นเรียกว่าค่อนข้างสั้นเลยนะเป็นเกี่ยวกับกล่องตรงนั้นแหละคุณแล้วก็มีน่าจะมีท้าทายด้วยค่ะจุดของที่มารับ ส่วนตรงนี้ก็คือจุดนี้นะ <laughs> จุดนี้นะคะ จากวาร์ปตรงนี้คุณก็วิ่งมาเรื่อยๆก็ได้หรือว่า ถ้าเปิดวาร์ปนี้แล้ววิ่งมาทางนี้ก็ได้เช่นกันนะคะได้ทั้งสองฝั่งถ้าคุณมาเจอแล้วคุณสามารถไปคุยกับคุณเขาได้อันนี้คือเราคุยกับคุณเขาไปแล้วนะคะคุณเขาก็คือ อุรุบาบานะคุณน้อง Saurian น้อยรีบกลับมาเถอะพวกแกจะได้กินซารัสแคคเกอร์และฉันจะไม่บังคับให้พวกแกต้องฝึกฝนพละกำลังทุกวันอีกแล้วจำลักษณะพิเศษของพวกมันให้ดีล่ะผิวสีชมพูเขาสีม่วงอย่าลืมนะเดี๋ยวหาเจอหลายตัวแล้วเดี๋ยวยังขอบคุณมากนะคนใจดีโชคดีที่พวกมันไม่เป็นไรฉันถ่วงแทบแย่คือลักษณะโทษค่ะคือลักษณะเหมือนน้องคนนี้แต่ยังเหลืออีก 2-3 ตัวที่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเดี๋ยวรบกวนคุณช่วยหาอีกทีนะถ้าเจอพวกมันก็พากลับมาด้วยกันนะคือเนื่องจากว่าอันนี้เราเอาไปเล่นในไลฟ์คุณ แล้วมีคุณผู้ใจดีเขาช่วยหิ้วน้องกลับมาให้ไปบางส่วนเพราะฉะนั้นอันนี้เราอาจ จะหาน้องเขาไม่เจอนะคะแต่ในพื้นที่อาณาบริเวณที่คุณอุ <laughs> รุบัมบ้านะคะจะอุรุบุมบ้าอยู่แล้วอุรุบัมบ้าคนนี้เขาก็คือในโซนแถวนี้เนี่ยแหละค่ะแต่ข้างบนนี้ไม่แน่ใจเนาะไม่แน่ใจว่ามีกี่ตัวนะคุณ มีตัว น้องจะวิ่งวิ่งอยู่แถวแถว รอบๆคุณเขานะคะคุณลองวิ่งดูได้นะคุณเราด้วยความที่มันหายไปตัวหนึ่งไม่รู้ว่ากี่ตัวแล้วอะแต่ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อนอันดับแรกคลิปนี้มันจะเป็นคลิปที่ค่อนข้างสั้นเนาะคุณเพราะว่าเป็นแค่เอาพาน้องนี่ไงน้องเนี่ย ฮ่า อันนี้คือเราต้อง นี่นะอย่าปีนสุ่มสี่สุ่มห้าในที่แบบนี้มันปลอดภัย น้องวิ่งกลับไปเลยเหรอ น้องวิ่งกลับไปแล้วเหรอคุณอันนี้เอาไป3ตัวเลยเหรอ เอากลับไปแล้วอ่ะหายต่อมไปเลยค่ะ น้องหายต่อมไปเลยนี่แน่ขอหน่อยนะอันนี้น้องไป3ตัวแล้วคุณเพราะฉะนั้นน่าจะมีอีกนะคะ รอบที่เราใคร <laughs> ทำไว้ ในร้อยอ่ะ <laughs> โอ้ยมีน้องเล่นอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่งนะคะอันนี้เรา3ตัวแล้วอ่ะ3ตัวแล้วมันมาปรากฏตรงนี้ไหมอ่ะเนี่ยไม่ปรากฏด้วยไหนดูข้อความก่อนยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านผู้ชนะรางวัลทาคันค่าเสารัฐที่สวยที่สุดในการประกวดความงามแห่งเทโอคาน ขนาดนี้เลยเหรอนายต้องขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้เหมือนจะเป็นมีเป็นท้าทายด้วยนะคุณ นี่มีอ๋อน้องกลับมาตรงนี้หนึ่งอันนี้คือ แล้วก็มีตรงนี้หนึ่งตัวที่กลับมาแล้วตรงนี้ตัวนี้เราไม่รู้ว่าคุณเขาไปเอามาจากไหนอ่ะแต่อันนั้น3ตัวแต่เราจะแท็บนี้ แสดงว่ายังเหลืออีก2รัง2รังที่2รังแม่3อันนี้1 2 3 4ฮะเหลืออีกเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยคุณมีน้องคนนี้อยู่ตรงนี้1อัน แล้วก็เราต้องทำยังไงอ่ะเราต้องวิ่งจับ ซาตันคาน้อยตัวนี้เล่นกับเทเปริซารัสสนุกมากเลยทำไมไม่ถึงไม่มี Saurian ตัวใหญ่แล้วอยู่ไหนดีกว่า น้องกลับไปที่บ้านแล้วอุ้ยด็อกแดกด็อกแดกกันไป2คนเลยคุณ แล้วน้องไปบ้านไหนอ่ะ อ๋อเจ้าตัวนี้มาอยู่บ้านนี้ โอ้เหลือบ้านนู้นกับบ้านนั้นนะคุณเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะวิ่งไปรอบๆนะคะ เราว่ามันก็ นั่นมีตัวนั้นอยู่ตัวหนึ่งแป๊บหนึ่งนะนายนี่แน่ <laughs> อันนี้วิ่งหนีบินหนีไปแล้วหนึ่งไม่ตามเพื่อนไปหรอกเพื่อน อุ้ย <laughs> อันนี้เราต้องเอา แล้วนี่มัวแต่ดู
工事の
นี่นะอุ้ยมันต้อง เอาต้องไล่แล้วก็ได้แล้วก็ไล่ก็แล้วก็วิ่งชนใช่ไหมคุณ คือเมื่อกี้เราชนผิดไปหน่อยอะแป๊บหนึ่งรอนายรอคูลดาวแป๊บหนึ่ง เราจับเขาไม่ได้ด้วยคุณ เรา <laughs> เอียนซานจะคูลดาวนานคุณ
どいてくれ。
นี่แน่ อย่างนี้คุณเสร็จเราก็วิ่งไล่ตามเขาไปค่ะ โอ้โหแล้วเรา ขอนี้ละกันนะ ไม่รู้มันนี่แน่ นี่แน่ เดี๋ยวเราชนนี้ก่อนคุณเจ้าตัวแสบชักจะเกินไปแล้วจะเล่นก็เล่นไปสิทำไมต้องมาคอยรังแกเจ้าตัวนี้ด้วยจริงคุณน้องวิ่งกลับบ้านไปแล้วเด่นโอ้โหวิ่งตกแดกตกแดกไปแล้ว แป๊บหนึ่งนะคุณ นี่แน่ขอบคุณฮะได้ฮะ <laughs> ตกใจหมดเลย น้อง คือเราไม่ว่าง
箱ごと持って帰るか？
อันนี้มันคือซีรีส์ซีไลน์นี่นาคุณ
動け！
นายแหม เอางี้หรอหรือว่ายังไงฮือ ทีนี้ก็เหลืออีกหนึ่งรังใช่ไหมคุณ ไม่รู้แหละเดี๋ยววิ่งไปก่อนนะคะ โอ้โหน้องมาไกลเหมือนกันนะคุณ ไม่น่าใช่แล้วอันนี้ตัวนี้มันใหญ่อ่ะไม่ใช่ตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กไม่น่าอยู่แถวนี้แล้วนะคะ บ้านน้องเขาอยู่ทางนั้นนะคะ วิอันนี้มัน แล้วนี่เดินด็อกแดกด็อกแดกไปไหนงับ เราเอาเพื่อนนายไปแล้วนะขอบคุณ <laughs> <laughs> สัมผัสมาก่อนเลยได้ของด้วยอะขอหน่อยนะฮะขอบคุณที่เฝ้าของไว้ให้นั้นตัวเอง เหลืออีกบ้านหนึ่งนั่นไงคุณอีกบ้านหนึ่งยังว่างเปล่าอยู่เลยอ่ะแสดงว่าอีกบ้านหนึ่งน่าจะอยู่ แล้วเจ้าตัวไหนล่ะเนี่ย บ้านนี้มี3คน <laughs> บ้านนี้มี3บ้านนี้เป็นบ้านที่เล่นกันอยู่2คน เหลืออีกบ้านหนึ่ง อีกบ้านหนึ่งอาจจะต้องวิ่งกลับไปตรงที่น้องเล่นกันอยู่3ตัว ว่าไง นายแต่ คือพอจะหาเจออยู่หลายตัวแล้วอะแต่แบบบอกใบ้หน่อยได้ไหมอะ อาจจะ เราอาจจะต้องวิ่งมาทางนี้อีกนิดนึงอะไรประมาณนี้ไหมคุณ อยู่แถวนี้ไหมคะ แถวนี้มีแต่หินเอียนซาน น้องไม่น่าวิ่งลงมาถึงตรงนี้นะคุณ นี่แน่ โอเคใช้ชาร์จโจมตีก็ได้นะ อ่ะออกก่อน เอ๊ เอียนซานขาเธอสั้นน่ะ <laughs> แต่ก็ได้อยู่ ตรงนี้เป็นบ้าน ตรงนี้คือที่ที่เราเจอน้องเดอะแก๊ง3คน คุณคิดว่าน้องเขาจะออกไปไกลขนาดไหนอะ ตรงนั้นเราไปแล้วใช่ไหมคุณ เราไปหรือยังวะ ตรงนี้เหมือน เอ๊ คุ้นๆ นั่นไงมีอีกหน่อยนึง นี่ใครมารังแกขวางน้องไว้ใช่ไหม <laughs> นายขวางน้องไว้อ่ะ คนละแชะมาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานกันหน่อยพวกนาย ขอฮิวหน่อยนะฮะ มา น้องน่าจะอ้าว เหลือไว้ทำไมเนี่ยไม่ต้องห่วงนะเรามาช่วยแกแล้วเราไล่คนไม่ดีไปแล้วอ่ะ ข้างในนั้นมีอีกไหมน้องดอกแดกกลับไปที่บ้านก่อนนะข้างในเนี้ยมีอีกบ้าคุณ โอ้โหนี่บัลลังก์ฮิริชูอ้าว ข้างในนั้นมันตีกันอยู่ นายไม่เอา ฝั่งนี้แย่งพวกนี้กันทำไมเราเอาไปเองนาย <laughs> อุ้ยมีอันตรงนี้เอ๊ะ คุณนั่นไงน้องอีกตัวหนึ่งใช่ปะ ใคร ไปเอาน้องเขามาเอาน้องไปส่งคืนที่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราเอาน้องไปส่งคืนที่เอง นิสัยไม่ดีนี่นะ ขอกระโดดหน่อยฮะ นี่นะ คุณ damage มันอาจจะปุ๊กปิ๊กหน่อยนะคะ <laughs> แต่ว่ารับรองได้ว่า ก็จัดการได้นะคุณ ใครยังเห็นเราอยู่อีกวะ เธอ อ่ะ นี่แน่โดนไฟฟ้าช็อตกันไปหน่อยไหม ถีบ เอ้า นี่ยังเหลืออยู่เหรอ ฉันนึกว่าเธอไปหมดแล้วอ่ะ แกเป็นอิสระแล้วนะ เจ้า Saurian ตัวน้อยออกไปจากที่นี่แล้วเราโหน้องเยืองญาติ <laughs> อย่างเชื่องช้า น้องค่อยๆเหยียบเท้าลงมาบนพื้นแล้วค่อยๆเดินไป ระหว่างเธอเจอเจ้าตัวสีชมพูเยอะแยะเลย น่าจะกลับไปหมดแล้วล่ะ ไปมอนคือเราอ่านไม่ทัน คือเธอพูดยาวมาก แต่เธอให้เวลาเราอ่านนิดเดียวเองอะ
今回はどこまで行くんだ、ラオパン。
บอกไปหลายแพทแล้ว จนบอกจนขี้เกียจพิมพ์ในความคิดเห็นแล้วนะ รู้หรือเปล่า <laughs> น้องตัวแรกเราไม่แน่ใจว่าน้องเขาอยู่ตรงไหนนะคะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆ แต่น่าจะเป็นในโซนบริเวณใกล้ๆคุณลุงเขาเนี่ยแหละคุณ จุดไกลสุด มีฟองอันนั้นด้วยเหรอคุณ งั้นเดี๋ยวเรา อุ้ย จุดไกลสุดคือตรงนี้นะ ตรงนี้เลยคุณ ก็ในน่าจะเป็นโซนแถวๆนี้นะคะ แต่เราคือมันไม่มีวง quest ให้ไงคุณ เราก็เลยงงๆว่า สถิตซะเลย นี่แน่ คุณ โอ้โห รู้แล้ว คือเก็บคูรัตนี่เอง แล้วเราก็เก็บกันไป โทษนะน้อง คือขอ <laughs> เก็บแล้วขอ mark หน่อย ไม่ทันแล้ว <laughs> คุณพระ เราทำน้องเขาขิดไปเลยอ่ะ ขอโทษนะน้อง เราเอาเพื่อนมาไม่ทันอ่ะ อุ้ยเขาโกรธด้วยคุณ เดี๋ยวเรากลับบ้านไปหาคุณคนนั้นก่อน ตรงนี้ เลี้ยวมาแล้วก็ใช่เลยนะ เพราะว่า ตรงที่เราเก็บคูรัตไป <laughs> เจอสองตัวนี้ยังบินกันมาไม่เลิก ยังไม่รู้อีกหรอว่าเราเอาเพื่อนเขาไปเรียบร้อยแล้ว เอาตัวนี้เขาเกิดขึ้นมาใหม่ด้วยคุณ โอ้ แสดงว่า it's important for use <laughs> คือถ้าไม่มีน้องเขาตรงนั้นน่ะ มันก็จะไม่ได้ใช้ใช่ไหมล่ะ นี่ไงน่าจะครบแล้วคุณ ครบแล้ว น้องตัวสุดท้ายตัวนี้หรือเปล่า น้องนอนดูเหนื่อยๆ ตัวนี้ดูคึกคัก ตัวไหนที่โดนฮิริชูจับอยู่ไม่รู้อ่ะคุณ แต่ว่าเราเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถมาคุยกับคุณคนนี้ได้นะคะ แป๊บหนึ่งคุณ ไหนๆเราก็เดี๋ยวสักหนึ่งปกไหม เราชอบรูปตรงเนี้ย <laughs> ชอบน้องเนี้ย คือถ้าน้องรวมกันอยู่แบบเนี้ยก็สีก็น่ารักดีหรอกคุณ <laughs> แต่พอใช้งานจริงคือแบบยากเหลือเกิน ว่าไงคุณ ตกลงกลับมาทั้งหมดแล้ว พอมาคุยอีกทีบทพูดจะแตกต่างกันไปนะคะ ว่ากลับมาทั้งหมดแล้ว เฮ้ย คุณเป็นคนพาพวกมันกลับมาเหรอขอบคุณมากเลย ช่วยรับของตอบแทนในกล่องนี้ไปด้วยเถอะ ฉันจะไปหาพวกมันเดี๋ยวนี้แหละ Saurian น้อย Saurian น้อยที่รักของฉัน เท่านี้ฉันก็จะไปทำงานเป็นเทรนเนอร์ฮะ แต่อย่างสบายใจจริงสิ คุณคนใจดี ถ้าคุณสนใจในการท้าทายนักรบแล้วก็มาหาฉันที่เวทีรับรางวัลได้เลยนะ ฮะ เอาแล้วนายไม่เอาตัวนี้ไปด้วยเหรอ เอา เวทีรับรางวัลอยู่ไหน น้องคือ อ๋อ <laughs> น้องพามาเวทีรับรางวัลอยู่ตรงนี้ โอเคค่ะ ตรงนี้ก็จะสามารถท้าทายได้เพิ่มเติมนะคะ ส่วนใครเผื่อเนาะคุณเผื่อใครที่กำลังตามหาสิ่งที่เรียกว่ามันอยู่ไหนแล้วเนี่ย สิ่งที่เรียกว่า Sunset Blue Obsidian Fragment นะคุณหิน Obsidian ที่ได้มาของผองสรรพสิ่งนะคะ มันก็จะมาจากในหีบนี่แหละคุณ เผื่อใครแบบว่าคือเราเปิดไป ตอนนี้เจอมา2หีบแล้ว ก็เป็นอีกอันนึงที่ปลดล็อกท้าทายตรงนี้นะคะ เผื่อแบบหาคุณ <laughs> หาหีบไม่ใช่หาหีบ หาหินกำไล Obsidian Ring ไม่เจอนะคะ ส่วนน้อง Saurian ทั้งหลาย น้องก็จะอยู่อย่างมีความสุขกันตลอดไป อย่าโซนมากนักได้ไหมล่ะ <laughs> คือแบบด้วยความที่ <laughs> อยู่ดูแลกันหลายตัว ปกติตัวเจ้าตัวเล็กนี่มันสีนี้จริงเหรอคุณ เดี๋ยวเราไปหาตัวเล็กดูได้ไหม นี่ไงแถวนี้มีน้องตัวเล็ก เอาน้องตัวเล็กไม่ใช่มันคนละสีจริงด้วยคุณ โห นี่คือตัวเล็กที่เราสู้ได้แต่ตัวเล็กเขาแบบสีอมชมพูมากเลยอ่ะ โอ้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปนี้ไม่เท่านี้แม่เขาเห็นเราแล้ว แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เฮ้ยดูนั่นสิเขาอยู่กันเป็น แล้วทำไมไม่เอาแม่เขามาเลี้ยงด้วยล่ะตาลุงนั่นนี่ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมค่ะ ชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย